แม่นโอ้
โดย
งามเด้อพี่น้องงาม
เอาไม่ใช่
กัน
เจอคนงามเขินบ่
ไป ไปนครหลวงเวียงจันทน์ก็ได้ก็
เขินอยู่บ่
เขิน
คือทางด่วน
เขิน
นี่ก็เขินตลอดเจอคนงามตลอด
หรือว่าไปเมืองก็เปิดคือกัน
บอก แนะนำแล้วแหน่โสดอยู่บ่เจ้า
เอาแจ๊บ เจ้ามักสาววอนบ่
มักแล้วงามเลย
มักสาววอนก็คือบ่เครียดว่าเขาคิดจะไป
โอ้ย
เอามาไกลๆกันนะเดี๋ยวเราเราเรามักเจ้าก่อนนะเราบอกว่าน้องเรามักเจ้าอ่ะฝากเครื่องเลย
แสดงว่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าไปไปไปตื้มแบบว่านั่นนะเอออ้ายก็ดีใจคือกันเนาะก็สู้ๆเนาะ
ดีใจได้เจอ
มุม
เป็นกำลังใจให้
อ่ะน้องน้ำมามุมนี้
สบายดีเด้อเอื้อย
สบายดี
สบายดีโอ
น้องน้ำอันนี้
้สาวลาวเลยเด้อพี่น้อง
มาได้ยังมือเลยน้องวอน
มาได้สอง
สาวลาวมาเที่ยวประเทศไทย
มามาโดยรถไฟบอก
อ่ามาเครื่องบิน
โอ้
มาเครื่องบิน
โอ้
ตัวจริงคือสวยกว่าในคลิปอีกนะเนี่ย
มามา
มามาลงดอนเมือง
จ้า โอ้ตัวจริงกันงามเด้อพี่น้อง
ลงดอนเมือง
เนาะ
อ้ายกูอยู่ไทยตั้งนานอ้ายยังบ่เคยขึ้น
โอ้เดี๋ยวต้องหาโอกาสจากเพื่อนนะ เนาะ
แสดงว่าความสามารถน้องนี่โอ้โหเนาะถือว่าค่าค่าค่าเครื่องแพงบ่น้องค่าเครื่องแพงบ่เพื่อเป็นแนวทางให้คนลาวเขาอยากไป
ขนาดนั้น
สาววอนชาแนล
เที่ยวไทย
ประมาณสี่ห้าพัน
ซื้อแล้วซื้อเลย
เอ่อจบ
จองสี่ห้าพันบ่
เอ่อเพราะว่าเอฟซี
จองค่ากลับไปกลับบ่น้อง
บอกมีแต่มีแต่หมายังค่ากลับยังไม่รู้ว่าจะกลับจังไดแบบ
อ่า
เอฟ ซี จองให้ค่ะ
โอ
ก็เลย้ก็เลยได้มีโอกาสได้
โอ
เนาะ
ได้นั่งเออ
้ โดย
เครื่อง
ได้นั่ง
โดย
เครื่องเครื่องบินน้องก็ได้นั่งมาแล้วตอนขากลับอ้ายอยากให้น้องแบบนั่ง
เครื่อง รถไฟ
เอ่อคนสมมุติว่านักท่องเที่ยวไทยอยากไปเที่ยวสปปลาวอยากเที่ยวเวียงจันทน์นะ
โดย
อ้ายอยากแนะนำให้น้องนั่งรถไฟ
โดยโดย
กรุงเทพเวียงจันทน์จังซี่นะเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้
อ่าจากนั่งคือกัน
อ่านักท่องเที่ยวไปเที่ยวไปสนับสนุนไปซื้อสินค้าอยู่บ้านเฮาเอาเงินตราเข้าบ้านเฮาสินะ เออบางคนโอ้ยบ่เป็นไปเด้บ่เป็นไปเด้ว่าซั่นเด้เนาะบ่เป็นไปเด้ก็ให้น้องนั่นแหละเพราะว่าน้องก็มีชื่ออยู่ในมือเนาะมีผู้ติดตามก็หลายหลายหลายสิบคนนะก็อยากให้แบบว่าเป็นแนวทางให้คนไทยหลายๆคนแล้วก็แนวทางให้น้องๆหรือว่าพี่ๆอยู่ในอ่ากรุงเทพที่มาเฮ็ดงานเนาะอยากเมื่อบ้านเฮาด้วยรถไฟนะ
โอ้
ถ้ามีโอกาส
กะ กะว่าสิมาอยู่ได้จักมื้อ
ประมาณอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์
นี่ก็น้องคน
น้องเพิ่งมาเพิ่งมาตื่นเต้นก็จะฟังถามน้องหลายพาน้องเที่ยวซะก่อนนะ
<laughs> แม่นแม่น
มวยเฮาก็ตื่นเต้นคือกันเพราะว่า
พาน้องเบิ่งกระดูกงูนี่กระดูกสร้างกระดูก
กระดูกช้าง
เนี่ย
อันนี้อันนี้เพิ่นฮ้องอย่างกระดูกกลาง
อะไรนะเนาะ
ไอ้กระดูกงูก็
<laughs>
อ้ายก็ว่ากระดูกช้างนั่นแหละถ้ากระดูกวัวกระดูกควายบ้านเฮาเคยเห็นไหมบ่ล่ะมันสิน้อยอันนี้กระดูกช้างได้ว่ะเออ
ไหนมันเล็กกระดูกสร้าง
ง่าย
งาน
ครั้งแรกครั้งแรก
เห็นใน
อลังการ
บ่น้องครั้งแรกเนาะ
หนังบ่
โดยครั้งแรกครั้งแรก
คืออยาก คือน้องน้องน้องสาวพ่อน้องเคยเห็นคลิปวิดีโอต้นอ่าไอโฟนนะครับหลายคนนะคือแต่ว่าถ่ายชุดนี้นะ นี่คือในสถานที่จริงกับคลิปวิดีโอต่างกันบ่
โคตรต่างต่าง
ต่างต่างจากไหนน้อง
ต่างเห็นแบบเขาได้เห็นแบบมันกว้างค่ะนะ
โอ
ก็คือเพิ่นเว้าเนาะว่าอันเปิดโลกกว้าง
้แม่นี่คือคือคืออยู่ในทีวีเอออยู่ในโทรศัพท์มันน้อยเนาะ
โดย แม
อันนี้คือ่ว่าเห็นแบบว่าโอ้โหแบบว่า
อ่า
ครับ
คล้ายๆคล้ายๆว่าแบบเปิดโลกกว้างสมสมเพิ่นเว้าแท้ว่าเเปิดโลกกว้างกับคุณเห็นเห็น
บาวต้น
ฮะ
กวาง
ตอนนี้บาวบุกับบาวต้นอยู่ใกล้สาวอนใจละลายเลยเด้
โอ้
มึงในคลิปโอ้คนผู้งามคนผู้ด
แม่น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 
ว่าว่าแบบนี้สาวอนก็ใจละลายคือกัน
ี เออ
เอายังไม่ได้ถามน้องว่าได้ว่าอยู่คนอยู่ไส
เอาถามเนี่ยถามเนี่ย
โอ้
มามามาแล้วนี่
โอ้ย อันอันนี้ อันนี้สาวอย่าง
สาว
สาวลาวอินดี้
น้องน้ำสาวลาวอินดี้
น้ำ
ฮะสาวลาวอินดี้
แคทแคท
โดย
โอ้โดยยินดีได้รู้จักเด้อ
เอา
โดย โดย งามงามอีหลีเห็นแต่ในคลิป
โอ้โดยแม่นบ่
อยากถามความรู้สึกเดะนี่มาเที่ยวประเทศไทยเป็นจั่งใด
รู้สึกดีตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ส่วนหลายก็ตื่นเต้นแหละเพราะว่าไปแต่ละสถานที่แบบว้าวตลอด
โอ้ แบบว่าบ่เคยบ่เคยมาบ่แบบว่าประเทศไทยครั้งแรกบ่
แม่นบ่เคยมา
ครั้งแรก
โดย
ป๊า ครั้งแรกถ้าบ่มี เอฟ ซี ไทยซื้อตั๋วให้คือ
คือสิบ่ได้นั่งเครื่อง น่าจะได้นั่งแบบรถไฟหรือว่า
เออ แล้วก็บ่ได้มาเห็นประเทศไทยเนาะ
รถไฟหรือว่ารถเมล์อย่างประมาณนี้แหละ
โอ้
เพราะว่ามันก็แพงอยู่เดะ
แพงอยู่ถ้าเป็นเงินบ้านเฮาก็
อืม
ถ้าถ้าแบบเป็นเงินบ้านเราแพง
แพงอยู่เนาะ
ดีใจอยู่
ก็บ่กล้าซื้อ
ดีใจที่ได้เห็นตัวจริงมื้อนี้เนาะแบบเคยเห็นแต่ในคลิปแหมก็ก็เบิ่งอยู่ เบิ่งเจ้าเบิ่งเจ้าอยู่เนาะแต่ก็บ่คิดว่ามื้อนี้สิได้มาเจอกันแหม งามหลายพี่น้องเนาะ
ขอบใจหลายๆ
แม่นแม่นยินดีที่ได้รู้จักเด้อ
เรียบร้อยแล้ว
ยินดีที่ได้
อัน
สวยมากค่ะทุกคนเอื้อยเลางามอีหลีพี่น้อง เนาะอายุเท่าไหร่ล่ะขอถามจักหน่อยหนึ่งขอโทษเด้อ อายุเอื้อยเท่าใด
สามสิบห้า
โอ้สามสิบห้า
ฝากถามเนี่ย
อ้ายโบอ้ายอ้ายต้นเด้ซะ
สามสิบห้าเลยเนี่ยไอ้สี่สิบสี่สิบสองเลยนี่
โอ้
อ้ายยัง
สองแล้ว
อ้ายยังรออยู่
อืม
ใจละลายเนาะ
มามาโอเค อันมามาไทยนี่ได้ไปเที่ยวไสแหน่แหน่เอื้อย
อ่า
อ่า นี่บอกแจ๊บบอกแจ๊บมาละฮะโห
มามานี่น้องไปเที่ยวใส่แล้วพัทยาทะเลเคยไปยัง
อันไหนก็
เออ
ยังยัง
แสดงว่า
มีมีโดย
สิ่งที่คนลาวเข้ามามาประเทศไทยจะต้องหนึ่งต้องไปทะเล
แม่นเนาะ
เออสองก็ขี่รถไฟฟ้า
แม่นขี่รถไฟฟ้าเคยขี่ยัง
เพราะว่า
เคยเคยเทื่อนึง
อยู่บ้านเฮาอยู่บ้านเฮาเคยขี่บ่
โอ้เคยแล้วเนาะ
อยู่บ้านเฮาเคยขี่รถไฟฟ้า
ตอนนี้น้องเขากำลังกำลัง
เคย
ขี่เรือค่า
สับสนอยู่ว่าจะจะ
เคยไป
ค่าตัวแพงเนาะ
อย่าฝ่าถามอยู่ดิ
บ่แพงปานใดตอนนั้นน่ะไปหลวงพระบางประมาณแสนปลาย
แสนปลาย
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 แสนเกือบสองแสน
โอ้
ประมาณสี่ร้อยบ่
อันนี้คือประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะคือว่าอยู่ในประเทศไทยนี่อย่างแพงสุดก็คือหกสิบห้าบาทเดี๋ยวบ่จันโม
โอ้
อ๋อ
หกสิบสองแม่นบ่
เด็กสองตาย
สุดท้ายเนาะหกสิบสองถ้าว่าเป็น เอ็ม อาร์ ที ก็คือสี่สิบเก้าบาท
แม่แม่
ถือว่าถูกสุดเนาะทุกคนเนาะขออนุญาตถามก่อนน้องนะเป็นคนเมืองอย่างแขวงอย่าง
งามคนเมืองแข่งจ้ะ
มาซื้อไปแล้ว มาซื้อเนี่ย
คนแขวงเวียงจันทน์
เป็นคนเวียงจันทน์
นี่ทุกคน เอฟ ซี ฟังฟังฟังต้นว่าเนาะ เอฟ ซี ยังของใจว่าแขวงเวียงจันทน์กับกำแพงนครนี่ต่างกันแบบไหน
ไม่ซื้อให้เอาอยู่ป่ะ
เนาะ ต่างกันแบบใดน้อง
ต่างพวก
แขวงเวียงจันทน์กับกำแพงนครคนไทยเพิ่นยังงงว่าแขวงเวียงจันทน์คนไทย
นครหลวง
เออคนไทยสิเข้าใจว่าเป็นนครหลวง
เป็นมันเป็นนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือแบบก็คือกรุงเทพกรุงกรุงเทพก็คือเป็นนครหลวงของ
ของไทย
ของของไทย อันนี้ก็คือการนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือ
แต่ว่าเวียงจันทน์นี่นะนครหลวงเวียงจันทน์กับอ่าแขวงเวียงจันทน์
กับแขวงเวียงจันทน์แขวงเวียงจันทน์มันจะเป็นเป็นจังหวัด
มันสิคือกันแต่ มันคือกันแต่เวียงจันทน์ซื่อๆเออ
แม่นแม่นคือคือชื่อ
แต่มันตั้งอยู่นคร
แม่นแม่นคือชื่อชื่อจะคือกัน
อืม
แต่ว่าเป็นเป็นเป็นแขวงก็คือจังหวัดของ
อืม
บอโบเบิ่งแบบนี้เขินเลย
บาโบรอบ่บาโบเนี่ยแบบว่าขอถามแหน่บาโบรอบ่ตัว
เพิ่ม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 เนี่ย
หล่อหล่อหล่อของตัวจริง
จริงกับในคลิป รอกว่าตัวจริงติ๊บค่ะพี่
เราเป็นคนดีในฐานะเราเป็นคนดีเป็นคนงามไม่บอกผมเพื่อ
ไอ้ไอโบ ติ๊บหน่อยจ้าค่าย่อง
คือตอนนี้น้องน้ำนะไอ้ชาวอนเนาะแต่ที่ว่าเดี๋ยวเขามายืนอยู่จุดใจกลางของกรุงเทพอาจจะว่าใจกลางเมืองหลวงของของของประเทศไทยกรุงเทพมหานครนี่อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจุดที่หลายคนจะโฟกัสมาท่องเที่ยวจากจุดนี้ย่างไปด้านหลังจะมีสวนลอยฟ้าดิ
เนาะ แมน
อ๋อ
และจุดนี้เนี่ยจะเป็นสกายวอล์กของที่บาวตลอดเต้ยมาแล้วนะนะเมื่อกี้วันนี้ผมเข้าได้ไปสนับสนุนรัฐบาลคนไทย
เดี๋ยวมา แม่แม่
โดยการนั่งรถไฟฟ้า
นั่งรถไฟฟ้าฟรี
ลดมลพิษเนาะสาวอน ก็มีหลายทีที่น้องวอนเนี่ยเบิ่งคลิปของอ้าย แต่อยากไปที่สุดในประเทศไทยตอนนี้กินมาตอนนี้อยากไปไหนที่สุด
อ่าคันณตอนนี้ก็ที่ที่เหลียวเห็นก็ อย่าง
ตึกคิง
อ่าคิงพาวเวอร์
พาวเวอร์มหานคร
โอ้เราอยากขึ้นตึกนี่พี่น้องอ่าอ่าอ่าแนมบ่เห็นสับ
สั่งแล้ว สั่งแล้วเนาะ
ตึกมหานครอยู่เด้อพุ่นน่ะ
นายสั่งแล้ว ว่า
ว่า
แนมบ่เห็น
งานแล้วบ่ได้รู้ว่าว่ามีอยู่ตรงนี้ นั่งรถมาแล้วจอดเอ้า สองเบอร์เพราะว่า
อยู่ตรงนี้
เคยแยกตั้ง แยกแล้วก็แบบได้
ก็อยากให้
ถ้าถ้ามีโอกาสก็จะคุย
อยากให้น้องวอนขึ้นช่วงที่ฟ้าเปิดนะฮะถ้าช่วงขึ้นขึ้นก่อนบ่ายสามโมงก็จะเป็นราคาแปดร้อยแปดสิบบาทถ้าขึ้นหลังจากสามโมงไปก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
โอ้
อันนี้คือสาวอนในบ่อต้นแล้วก็มีหลายคนที่จะมาพอกันนะ
อ้าว
ขอฝากเนื้อฝากตัวได้เด้อทุกคนเด้อติดตามให้แน่เนาะ
โดยโดยโดย ยินดีที่ได้รู้จัก
ฝากน้องสาวไปในเด้อทุกคนสาววัน Channel น้องสาว
สาวอนชาแนลเด้อมีสองมีสองช่องเด้อสาวอนชาแนลกับสาวอนชาแนลสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเดี๋ยวกันนะตอนนี้สาวอนกับคนผู้งามเนาะ
โอ
ผิวพรรณก็ดีนะ
้ย
มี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 แฟนโสดหรือมีแฟนตอนนี้
ละลายไปละ โสดเด้อทุกคน
โอ
มันเป็นยังคือต้องโสด
้
โสดเลยโสดหลายเลย
ค่าดองแพงกว่าคือต้องโสดเขาบอกว่าจีบเขาเรื่องไหน
ก็บ่ฮู้คือกันยังบ่เจอเนื้อคู่
สงสัยค่าดองแพงแน่นอนเลยแล้วงามเนาะ
บ่
เราถามมีหนุ่มๆหนุ่มไทย
<laughs>
บ่บ่บ่แบบนั้นหรอก
อยากจีบบางที จังไหนผมว่ามีหนุ่มๆไทยคนอยากจีบนี่เปิดใจอยู่บ่
เปิดอยู่แล้ว
โอ
เปิดใจอยู่
้
แบบว่า
ถ้าอยู่ทุกคนยังถ้าทุกคน
เนาะ เนาะเนาะแต่กี้นี่แต่
<laughs>
อายุประมาณเท่าไหร่
แต่ว่าต้นยังน้อยพ่อแม่เฮานี่สิกีดกันแบบว่าบ่อยากให้แต่งกับคนไทย
อืมเป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง
เออย่านย่าน ย่านเลิกกันย่านเป็นแม่เฮาแม่ห้างแต่กี้ไดแต่ตอนนี้สนับสนุนได้ทุกคนสนับสนุนให้มีแฟนไทย
ตะกี้ ว้าวบอกสิ สนับสนุนให้สาววันนี้แฟนไทยบ่
มีมีได้ทุกคนคนทุกโลกมันมีเอ่อทุกวันนี้มันเป็นเสรีเนาะทุกคนจะแต่งกับคนประเทศใดก็ได้ความหักมันกีดกันบ่ได้แต่ขนาดคนมาประเทศเดียวกันคนยังจดทะเบียนสมรสได้ โลกมันเป็นมันเปิดว่าง่ายซะแต่พ่อแม่เขาตะกี้โลกยังแบบว่าอยู่ในกรอบ ยังบ่ได้มีโซเชียลโซเชียลเพิ่นก็เลยห้ามแบบว่าเอ้ยห้ามเอาผัวไทยที่นะแต่ตอนนี้ว่าสนับสนุน
อืม
พอต้นตอนนี้สาววันกลับมาแล้วในนามที่เจ้าเฮ็ดคลิปที่ว่าเฮ็ดยูทูบหลายอย่างนี่ได้เรียนรู้หยังหลายๆอย่างก็อยากให้เจ้า
แม่น
นำเสนอให้นะให้สาววันได้เบิ่งได้เห็นนะอย่างเช่นคนหลายจังซี่นี่นะคนย่างไปไกลมากย่างไปไกลมาก เป็นหยังคือจังสะอาด ตอนนี้อยากให้
เนาะเออ
เออ
อยากอยาก
แม่
น้องน้องสังเกตเป็นยังคือสะอาด
โอกาสสังเกตบ่
สังเกตแม่สะอ
บ่มีคนถุยน้ำลายบ่มีคนถิ่มขยะเด้เพราะไงนี่ขยะนี่เก็บไว้ใส่กระเป๋าเด้นี่เอาเงินใส่แล้วก็เก็บใส่ไว้บ่แม่นบ่แม่นมาเสียดายเด้ต้องเอาไปถิ่มในจุดที่ควรเก็บไว้
ถ้าอยากลองเก็บไว้ก่อน
บ่บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าประเทศไทยเพิ่นมีเจ้าหน้าที่เก็บขยะหลายได้บ่แม่นนะ บ่แม่นเลย
เรื่องหลายก็มีหลายอยู่เด้
บางคนบางคนสิเข้าใจผิดว่ามีมีเจ้าหน้าที่แบบเก็บขยะหลายแต่ที่จริงแล้วคนไทยเพิ่นปลูกจิตสำนึกตั้งแต่ คลอดออกมาแต่ท้องแม่เลยจิตสำนึกต้องต้องสะอาดต้องมีระเบียบวินัย เออเพราะฉะนั้นแล้วถ้าว่าคนเฮามีระเบียบวินัยบ้านเมืองเพิ่นสิสะอาดถ้าว่าเฮาบ่มีระเบียบวินัยมีเจ้าหน้าที่หลายปานใดมันก็สู้คนที่บ่ได้ แม่นบ่จารย์
ตอนนี้เราเขิน กล่องละลายสายตา
เขินแล้ว
ผู้บ่าวหุ่น
เอาจังสีดีกว่า
เนาะผู้บ่าวหุ่มเนาะเอื้อยเนาะ
เอาจังสีเอาจังสีเอาจังสี
เอาจั่งซี้ซะ
ให้เราแก่เขินเลยให้เราเต้น
เต้น
เต้นเป็นบ้านเฮาเด้
<laughs>
คนเฮาเฮาเด้เป็นการแก้เขินดีบ่
ฟ้อนรำวงฟ้อนรำวงบ่เป็นเนาะ
ดีบ่เป็นการแก้เขิน หนึ่งสเต็ป
คลิปนี้
แม่น
ฝากถึงคนที่จังหวัดพิษณุโลก
ไอ้
คนที่พี่ปลื้มผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ไอ้แจ๊คยืนอยู่ตรงนี้ครับ
เอาแจ๊บเอาแจ๊บ
คนที่พี่
เอาจั่งซี้
คนที่พี่
เอาแจ๊บเอาแจ๊บ
ไอ้
สนับสนุน
เอาที่ละ
ไอ้โบ้ขออนุญาตขออนุญาต
วางเลย
เต้นเบิดเบิดสี่เบิดสามคนเด้อ
อ่ะ
จะบ่เขิน
โอเคครับคนที่พี่สนับสนุน
สวัสดี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคนนี้ต้องให้คนนี้เต้น
ตรงนี้นะครับใกล้กันครับ
แม
ก่อนค่นนี้เต้นก่อนเอา
นเบิดสี่เบิดสี่
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ้า ถ้ามาแล้วเต้นแล้วมันจะไม่มีใครดูเอานะ
เอาถ่ายแล้ว บอได้บอได้ต้องเต้นต้องเต้น
เออ
เต้นแบบไหนจาน
ต้องเต้น เอาท่าที่เราถนัดเด้
แนวใดก็ได้ท่าไผท่ามัน
ท่าขี้ข้องขี้เมาเบาเด้
แม่น
เอานะ
เอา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 
เอาได้เบิด
เอาเต้นเต้นคนมาหลายๆอย่างเต้นเด้อ
เอานี่นี่ทุกคน
บอเต้น
ส่วนร้ายอ่ะบาเจ๊จะถึงบาโบ้ให้เต้นวันนี้น้องบาโบ้ต้องสเต็ปก่อนเดี๋ยวบา
<laughs>
เออ
เจ๊จะเต้น
เออแม่นนะ
แล้วแล้วท่าไหนล่ะ
เอาทางที่เจ้าชนะสุดเลย
ท่าที่ถนัดเนาะ
แม่น
อ่า โอ้มักง่ายกัน
คอยเห็นเจ้าเฮ็ดมือตีสอง
ง่ายพ่อเลย
เอาก็กระเต้นจังที
แบบนี้แหละ นี่
คนเต้น
เจ้าเฮ็ด
เต้นจังไหนล่ะ
เออ
นี่นี่เจ้าเฮ็ดนะอยู่อยู่นั่นคอยเห็นมือนั่นตีสองเขาส่งคลิปวิดีโอเข้าไปให้เขาเบิ่งนะ
โอ้ยคอยยอเขา
นะ
คอโต๊ะ
เจ้า
เออเอาทางนั้นบ่
อืมเออคอตก
เอาได้กัน
เอาเอาท่า
เอาเอา เอาท่าที่ยาก
เจ้าทางนั้นบ่
เอา
ที่สุดนะ
ท่านี้จะเฝ้าอย่าเฝ้าเอาไหม
เอา
<laughs>
เอาเอาเอาครับว่าเอา
เออ
เอาเอาเป็นตัวอย่าง
เอาเอาเอาทางบาโบทางมายืนเนาะ
หนึ่งสองสาม อันนี้ท่าอีก
ท่าหยังก็ท่าไอ้โบ้
เอานกกระเรียนบอก
ไก่กระพือปีก
เอาท่า
โอ้
เขียดแข้งฮักกันน่ะ โอเคทุกคน
เจ้าเกียรติแกงห้ากว่าเจ้า
อี พี นี้ก็จัก
อ้าวเต้น
อ่ะ
ไป อี พี หน้า
อ้าว
มาเดี๋ยวเราเราจะมีหลายๆที่สถานที่พาน้องๆไปเที่ยวพาสาววันไปเที่ยว
โอเคสำหรับอี พี นี้นะทุกคนสำหรับ
เดี๋ยวพาก่อน
อ่าอี พีนี้ก็
ให้คลิปหลายๆคนสาววันมากใครพิเศษ
อ้าวบ่า
อ๋อไม่ต้องเลือกวะนี่
เออ
มักคอยพี่มักคอยพี่
คือบังคับกันอีก
นี่จะได้เนาะ
ให้คู่เดทให้คู่เดทให้เพิ่น
<laughs> นี่นี่
เราไม่ย่านไปใจกันนะเราว่าผู้อื่น
ไปน้องสองเฮาพากันรัก
อ่ะ แม่นโอ้ งามนะพี่น้องงาม
เอาไม้ใส่ปากเนี่ย
อ่าอันนี้สามสิบเอ้ยบ่แม่นเก้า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 คงยังขนาดสามสิบแต่ว่าอันนี้
อันนี้จากปีละ
หนาขึ้นยังสี่สิบแล้ว
พอดีว่าไม่รับมาน้อยค่ะวันนี้ อ่า
อันนี้อันนี้แฟนเพิ่นเด้อนี่เด้อ
ถ่ายรูปเพื่อน เอา เดี๋ยวเขากำลังคุยกันสองคนเดี๋ยวเขาให้ไปวินหาเลยบอก
ตั้งใจมาหาแบบโรงเรียน
เดี๋ยว
มานี่ได้สอง
เราจะเดินทางต่อเดี๋ยว
ไปใช้แน่ ไปแต่
เขินเขินพี่น้อง
วันแบงคอก
โอ้ที่ไอ้บอกภาพไปเป็นบ่
โดยแม่
คืนนี้เฮาอยากพาเจ้าไปนั่งเรือนะ
เริ่มพายเลยเพื่อน ไล่เพื่อนเริ่มพายเลย
ยัง
ยืนใกล้สาวงามเริ่มพายเลย
แบบว่าตื่นเต้น
ไปบ่
อยากไป
เนาะไปนำกันเนาะ
ดึงหน้าเราไปเนี่ยเพื่อนเรียกเรียกเรียกร้องครับ
นี่ตอนนี้
น้องน้ำก็เขินพี่น้อง
เอาไปด่าเราหันมาทางเราเนี่ย
ตอนนี้สาวน้ำต้องเต้นแล้วเต้นต้องมาแล้วสาวน้ำเต้นต้องมาแล้ว
เต้นด้วยบ่
อาเดมอาเดมอาเดม
เออ
อาเดมอาเดม
นี่นี่ถ่ายรูปก่อนครับขอถ่ายรูปหนะครับหนึ่งสอง
มาต้องกัน
เจอคนงามเขินบ่
ไป ไปนครหลวงเวียงจันทน์ก็ได้
เขินอยู่เขิน
เขิน พี่ก็เขินตลอดเจอคนงามตลอด
หรือว่าไปเมืองเฟืองวะ
อืมอ่ะอยากไปเลยอ่ะอยากไปอยากไป
โอเคแล้วแล้วไปเป็นทีม
เจอเจอคนงามเขินอยู่
ทีม เขินแล้วเนาะ
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
อยู่ข้างๆโอ้โสดอยู่บ่นี่บอก
สาวออนก็เคยเหมือนกัน
แนะนำแล้วแหน่โสดอยู่บ่เจ้า
เอาแจ๊บ เจ้ามักสาววอนบ่
มากแล้วงามเลยเนี่ย
มักสาววอนเจ้าคือมักเจ้า
โว้ยเสียใจ
มากมากคือกันมากคือกัน
สาววอนแล้วคือมักข่อย
ความมักในโมเมนต์เป็นแฟนนะคือเขามักในฐานะ เอฟ ซี เด้
โอ
เขาเขาบ่กล้าก้าวไกลจุดอื่นเดี๋ยวแฟนเราพูดเลยสิให้ได้เลย
้
สาวอนก็มักอ่าในฐานะ เอฟ ซี
เลยเลยเนาะ
ยันยันยันแฟนสาวอนให้นะก็จะได้โสด
เพราะว่าสาวอนก็เป็น เอฟ ซี เราแจ็คเหมือนกัน
บอก
คือตอนนี้บ่าวบ่าวแจ๊บตามหา
เราซองเออเบิ่งเบิ่งซองเบา
ตามหาผู้ใดเอาคลิปแล้วไปว่าซั่น
สงสัย
เอาไปเรียกฉัน
โอ้พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาเจอคนลาวที่มาเที่ยวประเทศไทยเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้สาวน้ำก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบดีใจนะได้มาเจอแบบว่าคนลาวที่มาเที่ยวประเทศไทยนะคะเนาะก็ได้ถามไถ่ความรู้สึกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้มาเที่ยวประเทศไทยนะคะ เป็นครั้งแรกของเพิ่นเนาะพี่น้องเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้สาวน้ำสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้ามีหยัง
เห็นใจแฟนได้
โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวน้ำสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องติดตามคลิปต่อไป
เอาถ่ายวะ
อ่าจากหลายๆช่องเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นช่องบ่าวต้นบ่าวแจ็คอ้ายโบเนาะ